มาครับทุกคน เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวจะมาขาย build ใหม่ล่าสุดของตัวละคร Saryn ที่ทั้งโหดแล้วก็เล่นง่ายมากๆ กับ build ที่มีชื่อว่า พลังใบ จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน ที่ระบบ Helminth เนี่ยลุงแมวได้มีการสลับเอา skill Gloom เข้าไปแทนที่ skill 2นะครับ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้ slow ศัตรูรอบๆ แล้วก็ดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ ส่วน Archon Shard เนี่ยจะใส่เป็นสีอะไรไปก็ได้เลยนะครับ แต่ fight บังคับว่า 2 ใน 5 ก้อนนั้นเนี่ยมันจะต้องเป็น shard สีเขียวแบบธรรมดาที่เลือก option ไว้เป็นเพิ่ม max stack ของสถานะ Corrosive ขึ้นไปอีก 2 stack เพราะเวลาที่สถานะ Corrosive มันขึ้นไปได้ถึง 14 stack เนี่ยมันจะสามารถล้างค่า armor ของศัตรูทิ้งไปได้แบบ 100%และด้วยความที่ skill หลักของ Saryn เนี่ยมันสามารถสร้างสถานะ Corrosive ใส่ศัตรูได้อยู่แล้ว ก็เลยทำให้ได้รับอานิสงส์ในส่วนนี้เข้าไปแบบเต็มๆเลยนั่นเองนะครับ ส่วน build ของ Saryn เนี่ยก็จะเน้นไปที่ค่า Range กับ Strength เป็นหลัก เพื่อทำให้ skill มันแรงๆ แล้วก็กว้างๆ ติด mod Prime Con เอาไว้สักใบหนึ่ง skill buff มันจะได้อยู่นานๆ mod Equilibrium เอาไว้แก้ปัญหาเรื่องค่า Energy ไม่พอใช้ mod Prime Sure Footed เอาไว้กันล้ม mod Umbral Fiber กับ Adaptation เอาไว้เสริมความถึก และสุดท้ายก็ mod Venom Dose เพื่อทำให้ skill 1สามารถกดค้างแล้วก็ buff เติม damage ธาตุ Corrosive ลงไปในอาวุธของเราได้ ส่วน Arcane ก็ Bracing เอาไว้เพิ่ม Max HP ตัวเรามันจะได้อึดมากยิ่งขึ้น กับ Mo Augmented เอาไว้เพิ่มค่า Strength อีก 60%ส่วนอาวุธที่จะมาเล่นคู่กันกับ build นี้เนี่ยลุงแมวขอแนะนำเป็น Incarnon Dual Ichor ครับ เพราะว่ามันเป็นอาวุธ melee ที่โจมตีแรง status chance พื้นฐานสูง และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ มันสามารถปล่อยหมอกพิษออกมาจากการฆ่าศัตรูได้ ซึ่งพอเราเอามันมาใช้งานคู่กันกับ Saryn build นี้แล้วเนี่ย บอกตรงๆเลยนะครับว่ายังโหด ซึ่ง perk ของ Dual Ichor ที่ลุงแมวเลือกมาใช้ก็ตามนี้เลยครับ perk ขั้น 2 Ronin's Rush เพื่อเพิ่ม Attack Speed 30%เป็นเวลา 33 วินาที เมื่อโจมตีศัตรูตอนจบ combo ได้ perk ขั้น 3 Resolute Force เพื่อยืดระยะเวลา combo ให้อยู่นานยิ่งขึ้น เพราะว่าบางทีเนี่ยศัตรูมันก็ตายกันไวเกิน เลยทำให้เก็บ combo ไม่ค่อยจะขึ้น perk ขั้น 4 แน่นอนครับว่าจะต้องเป็น Absolute Valor เพื่อที่จะดันค่า Status Chance พื้นฐานของอาวุธชิ้นนี้เนี่ยให้ได้มากที่สุด ส่วน build ก็ตามนี้เลยครับ โดยหลักๆก็จะเป็น mod meta พื้นฐานแทบทั้งหมดเลย จะมีที่แปลกๆตาไปบ้างก็คือ mod ธาตุที่ลุงแมวเลือกผสมออกมาเป็นธาตุ Viral บวก Electric เหตุผลก็คือลุงแมวจะเอามันไปใช้คู่กันกับ Melee Influence นั่นเองนะครับ ส่วน mod Tennokai ก็เลือกใช้ได้ตามความถนัดเลยครับ ส่วนตัวลุงแมวเนี่ยชอบให้ระยะเวลารอกด Tennokai มันอยู่นานๆ ก็เลยเลือกใช้เป็น mod Opportunity Reach ส่วนใครที่สงสัยว่าทำไมลุงแมวถึงไม่ใส่ mod เพิ่ม Critical Damage เข้าไปใน build นี้ด้วย ทั้งๆที่ mod Blood Rush ก็ใส่เข้าไปแล้ว เหตุผลง่ายๆเลยก็คือช่องมันเต็มหมดแล้วครับ คือถ้าจะต้องเลือกตัด mod ทิ้งไปสักใบหนึ่งเนี่ย mod เพิ่ม Critical Damage มันก็ดูน่าจะส่งผลกระทบต่อ build นี้น้อยที่สุดแล้วครับ ส่วนวิธีการเล่น Saryn ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ยก็ง่ายๆเลยครับ เริ่มมาถึงก็ให้เรา buff ตัวเองด้วยสกิล3กับสกิล1แบบกดค้าง เพื่อที่จะเพิ่ม damage ธาตุ Toxin กับ Corrosive เข้าไปในอาวุธ โดยที่โบนัส damage ทั้ง 2 อย่างนี้เนี่ยมันจะนับแยกออกมาต่างหาก ไม่ได้เอาไปคิดผสมรวมกันกับ mod ธาตุที่อยู่ในตัวอาวุธ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่ very good มากๆเลยครับ จากนั้นก็ให้เราเปิดใช้งานสกิล Gloom ที่ subsume มา เพื่อที่จะ slow ศัตรูรอบๆ แล้วก็ดูดเลือดจากความเสียหายที่ทำได้ ตามด้วยการแปะสกิลสปอร์ใส่ศัตรู แล้วก็เอา Dual Ichor ที่อยู่ในมือไล่สับศัตรูไปได้เรื่อยๆเลยครับ ซึ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นมาจากสปอร์เนี่ย มันก็สามารถที่จะดูดเลือดจากผลของสกิล Gloom ได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตราบใดที่ยังคงมีสปอร์แปะอยู่บนตัวของศัตรู ในระหว่างที่สกิล Gloom ยังคงเปิดใช้งานอยู่เนี่ย ยังไงตัวของเราก็จะไม่มีทางตายอย่างแน่นอนครับ เพราะว่าเลือดเนี่ยมันจะเด้งมาจนเต็มหลอดอยู่เรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าศัตรูมันโจมตีมาทีเดียวแบบแรงๆเลยเนี่ย อันนี้ก็เอาไม่อยู่เหมือนกันนะครับ ส่วนสกิล Miasma อันนี้ลุงแมวแทบไม่ได้กดใช้งานมันเลยว่ะ เพราะลำพังแค่ 3 สกิล buff บวกกับ Incarnon Dual Ichor เนี่ย มันก็แทบจะล้าง map ได้ตลอดเวลาอยู่แล้วอะ่ะ จะมามัวเสียเวลากับเสียค่า Energy เพื่อกดใช้งานสกิลนี้ มันก็แปลกๆอยู่นะ ซึ่งภารกิจที่เหมาะจะนำเอา Saryn ใน build นี้ไปใช้งานด้วยมากที่สุดเนี่ย จริง ๆ แล้วก็ไปได้หมดทุกที่อ่ะ ถึกขนาดนี้ตีแรงขนาดนี้ ถามจริงๆเหอะ มีที่ไหนบ้างที่เราจะไปไม่ได้ ฮะ และก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ลุงแมวก็ขอฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปนี้หน่อยกันละกัน ลุงแมวจะได้มีกำลังใจที่จะทำคลิปดีๆออกมาอยู่เรื่อยๆ และสำหรับในตอนนี้ลุงแมวก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย